โครงการจัดงานวันพ่อแห่งชาติ จัดกิจกรรมมอบเกียรติบัตรแก่พ่อดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดราชบรรทม ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรรับลงทะเบียน ผู้ร่วมกิจกรรมพร้อมกันณบริเวณพิธี มีการแสดงดนตรีของมณฑลทหารบกที่ สิบสาม แสดงให้รับชม จากนั้นนายณรงค์ชัยจำรัด นายอำเภอโคกสำโรง ประธานพิธี พร้อมด้วยนางแสงอรุณชัยจำรัด นายกกิ่งกาชาดอำเภอโคกสำโรง เดินทางถึงบริเวณจัดงาน รับชมการแสดงชุดระบำเห็ดโคนของโรงเรียนอนุบาลบ้านพะเนียดหนึ่งชุด จากนั้นเข้าสู่พิธีการ โดยพิธีกรเรียนเชิญนายอำเภอโคกสำโรง จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า ถวายความเคารพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนียดกล่าวรายงานจัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ต่อจากนั้นนายอำเภอโคกสำโรงได้มอบเกียรติบัตรแก่พ่อดีเด่นและบุคคลตัวอย่างที่สมควรแก่การยกย่อง โดยมีนางธัญรัตน์ชัยสิริคุณากร หรือเจ๊ติ๋มลูกชาวนาตำบลพะเนียด นายประจวบแก้วเพชร เจ้าของธุรกิจโรงสีข้าวสารตำบลพะเนียด พร้อมด้วยนายไพเราะพลายดี หมู่หก บ้านหนองปล้อง ตำบลพะเนียด และท่านอื่นๆ จากนั้นประธานพิธีได้กล่าวให้โอวาทแก่พ่อดีเด่นและบุคคลตัวอย่างที่สมควรแก่การยกย่อง พร้อมด้วยเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน และมีพิธีปล่อยปลาลงสระน้ำวัดราชบรรทม พร้อมทำความสะอาดรอบๆบริเวณวัดราชบรรทม และหมู่บ้านพะเนียด หลักการและเหตุผล พ่อเป็นผู้มีพระคุณมีบทบาทอย่างสำคัญต่อครอบครัวและสังคมสมควรที่ผู้เป็นลูกจะเคารพเทิดทูนและตอบแทนบุญคุณพ่อมีความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นคุณธรรมของคนดี และเป็นผู้ที่เจริญแล้ว สมควรที่ยกย่องให้เกียรติผู้เป็นพ่อ โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆในวันแห่งชาติ คือ ห้า ธันวา วันพ่อแห่งชาติ คุณสมบัติของพ่อตัวอย่างแห่งชาติ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความเลื่อมใสในการปกป้องระบอบประชาธิปไตย มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีภรรยาคนเดียว มีบุตรจำนวนกี่คนก็ได้ไม่จำกัด ครอบครัวที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ไม่แตกแยกส่งบุตรธิดาให้ได้รับการศึกษาไม่ทอดทิ้งบุตรธิดา ประกอบอาชีพโดยสุจริต เป็นผู้มีความเสียสละ บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เป็นผู้ประพฤติและปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่เคยต้องโทษทางคดีอาญาต่างๆ ประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริต เป็นหลักฐาน ไม่เป็นผู้มั่วการพนันและลุ่มหลงในอบายมุข ไม่เป็นผู้ดื่มสุราเป็นอาจิณเป็นต้น สนอง แท่นสูงเนิน ผู้สื่อข่าวลพบุรี รายงาน